นะครับอ่ามาเช้าก็ได้ขนม ไปทานรองท้องก่อนนะครับผม
เอาขนมมาเอาขนมเอาเลย
ประชาสัมพันธ์ไปยัง
มาให้อีกให้อีก
ซุ้มอาหารหรือซุ้มกิจกรรมต่างๆนะครับ ก็สามารถที่จะทยอยถอยรถเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะ
เอาขนมเลย
ไปยังซุ้มอาหารนะครับ
เอาขนม
ก็จะอยู่บริเวณเต็นท์นะครับ
นี่ครับมีตังมาแจกขนมนะครับ
และศาลาเด็กประสงค์นะครับผม ผู้ปกครองก็สามารถที่จะ มานั่งพักได้ในบริเวณเก้าอี้ที่เราได้จัดเตรียมไว้ให้นะครับผม
มีตังแจกขนมนะครับ
ในเวลานี้นะครับ ก็
น้องมีตังก็มาแจกขนมนะครับ
เด็กๆคนไหนที่อยากได้ขนมนะครับ เราก็มีแจกมีขนม
จะมีตังแจกขนมเลยลูก
มีน้ำมีผลไม้นะครับ มีอาหารมากมายนะครับ ในวันนี้นะครับก็
เอาใครยังไม่ได้มาเอาเลย
เป็นวันของเด็กๆนะครับเป็นวันของเด็กๆที่เด็กๆจะได้มีความสุข
ไม่ต้องหวัดดีค่ะไม่ต้องหวัดดี ไม่ต้องหวัดดีค่ะ
แล้วก็รอยยิ้มนะครับ
เอาไปเลย เอาไปเลยเอาไปเลย
แล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดีหลาย ๆ ท่านนะครับ ได้เดินทางเข้ามาร่วมแจก อาอาหารขนม
เอาไปเลยเอาไปเลย
หรือ มอบ เงินเพื่อที่จะซื้อของขวัญวันเด็กให้กับเด็กๆทุกคนของโรงเรียนวัดสัตซีเหลี่ยม
เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย เอาใครยังไม่ได้มาเอาเลย
ในเช้าวันนี้นะครับ
เอาอีก
ประชาสัมพันธ์ไปยัง
เอาไปอีกเอาไปอีก
เด็กๆนะครับ ที่มากับผู้ปกครองนะครับ
เอาไปอีก
แล้วก็สามารถที่จะมาต่อแถวรับขนมได้นะครับ ทางโรงเรียนก็ได้จัด ขนมไว้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็สามารถที่จะร่วมจัดกิจกรรมกับ
มามาใครยังไม่ได้มาเอาเลย ใครยังไม่ได้มาเอาเลย มาเอาดิมาเอา
ร่วมกิจกรรมกับเด็ก ๆ ของโรงเรียนเราได้นะครับ
เอาอีก ให้ให้พี่เขาอีกให้พี่เขาอีกให้พี่อีกให้พี่เขาอีกให้เยอะๆ ให้เยอะๆเลยให้อีกมีตังค์ให้อีก